ครับจาก Smartwatch ไทยมาพบกันอีกแล้ว คราวนี้มาแนะนำ Smartwatch สำหรับ ไอโฟน รุ่น S สามสิบหก จริงๆแล้วมันใช้ได้ทั้งตัวนี้ใช้ได้ทั้ง iPhone และ Android และสามารถ iPhone เนี่ยสามารถใช้การแจ้งเตือนพวกแอปได้ด้วยก็แจ้งเตือน ไลน์ ได้ด้วย นี่คือกล่อง จะมีด้วยกันสามสี คือสีแดง สีดำออกอันนี้แล้วก็สีขาว ในส่วนของตัวสีแดงนี่จะออกเป็นไม่แดงไม่เชิงแดงนะ เป็นแดงกุหลาบกุหลาบ ตัวเรือนเนี่ยทำด้วยสแตนเลสค่อนข้างดี กันน้ำได้ แต่ว่าก็ไม่ควรจะใส่ อาบน้ำอยู่ดี เนาะ อุปกรณ์ที่มีมาในกล่องเนี่ยจะมีเป็นตัวนี้สำหรับไว้เสียบชาร์จ ในส่วนของตัว S สามสิบหก เนี่ย แบตเตอรี่ไม่สามารถถอดออกได้ เวลาชาร์จเนี่ยใช้ตัวนี้นะ เป็นคล้ายๆแม่เหล็กดูดจุ๊บเข้าไป แล้วก็สายชาร์จที่มีมาให้ในกล่อง เสียบชาร์จอีกทีหนึ่ง เราจะมาคุยกันถึงแนะนำการทำงานคร่าวๆ ตัวนี้จะมีข้อดี หลายอย่าง คือตัวเรือนเป็นสแตนเลสอย่างดี ขัดเงา สายหนัง ขณะเดียวกันถ้าคุณไม่ชอบสาย คุณสามารถเปลี่ยนเองได้ ตัวนี้สายสามารถถอดเปลี่ยนได้เอง ฟังก์ชันที่น่าสนใจนอกจากการใช้งานกับ iPhone ได้แล้ว คือ ปกติแล้วเนี่ย Smartwatch จะมีข้อเสียคือว่าเวลาเราต้องการดูเวลาเนี่ย เราต้องมากดสัมผัสที่หน้าจอตลอด แต่รุ่นนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับหน้าจอเพื่อจะดูเวลา เพียงเราพลิกข้อมือ หน้าจอก็จะขึ้น เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกัน แต่อัตราการพลิก อ่า ดูนะ นี่ขึ้นละ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องคล้ายๆกับว่าเวลาถ้าเกิดเวลาเราใส่อยู่จริงๆอ่ะ เราอาจจะต้องสะบัดข้อมือแรงสักหน่อย สะบัดข้อมือไปมา อ่า นี่คือข้อดี เราจะมาพูดพูดข้อดีแล้วเรา มาดูถึงเรื่อง อ่า ข้อจำกัดบ้าง ก่อนจะมาดูเรื่องการใช้งาน ตัวเนี้ยเนื่องจาก เป็นทรงกลม ไม่สามารถใส่ลำโพงมาได้ หมายความว่าเวลาที่เราคุยโทรศัพท์ ที่เราถ้าเกิดเราจะใช้เป็น อ่า รับสายเนี่ย รับได้ พูดได้ แต่เราแต่คนฟังอ่ะ อ่า เราจะไม่ได้ยินเสียงคนที่โทรมา เพราะเครื่องไม่มีลำโพง แต่ว่าเวลาเราโทรไปเนี่ย คนที่เขารับสายเราอ่ะ ได้ยินเสียงเรา เพราะมันมีไมค์ ทำไมถึงมีแต่ไมค์ ก็คือไว้ฟังก์ชันไว้เผื่อแค่ว่ามีไมค์เนี่ย คือไว้การโทรฉุกเฉินในกรณีที่แบบว่า เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุ หรือไม่สามารถไปค้นหาโทรศัพท์ได้เนี่ย กดตรงเนี้ย เอส โอ เอส กดค้างไว้สักระยะหนึ่ง สักประมาณสามวิ มันจะไปโทรไปหาเบอร์ที่เราได้ทำการตั้งค่าไว้ เดี๋ยวนะ ภาพ เราตั้งค่าไว้ เราสามารถบอกได้ว่าเออตอนนี้เราอยู่ตรงไหน เรามีอุบัติเหตุอะไรยังไงมาช่วยเหลือด่วน อ่า ประโยชน์คือตรงนี้ แล้วถ้าถามต่อว่าทำไมถึงไม่มีลำโพง ปกติ Smartwatch เนี่ยเวลาใช้งานเสียงจะออกเป็น speaker ก็คือจะเป็นเสียงดังออกมา บางท่านอาจจะไม่ชอบที่ว่าเวลาคุยอะไรแล้วคนอื่นได้ยิน ถ้าเป็นลักษณะนี้การไม่มีลำโพงก็จะไม่ใช่ปัญหา อาจจะเป็นข้อดีสำหรับบางท่านที่ชอบ ตัวนี้หน้าจอเนี่ยเปลี่ยนได้หลาย หลายแบบลากขึ้น เปลี่ยนหน้าจอได้หลายแบบ อชอบอันไหนก็เอาอันนั้น การเข้าสู่เมนู นี่ ปัดมาทางซ้าย เมนูก็ เมนู ถ้าเราจะออกก็ปัดไปทางขวา เข้าไปอีกก็การ เนี่ย ปัดมาทางซ้ายจะเป็นการเข้าไปเรื่อยๆ ปัดทางขวาคือการออกจากเมนูนั้นๆ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง อ่านภาษาไทยได้ เมนูก็เป็นภาษาไทย เมนูก็จะมีเป็นตัวโทรก็คือไว้ใช้โทรออกผ่านตัว ไอโฟน หรือ Android บันทึกการโทรค่าติดตั้ง แจ้งเตือนระยะไกลก็คือแบบว่าพวกแจ้งเตือนแอปนั่นเอง แล้วก็ Pedometer สำหรับออกกำลังกาย การค้นหาอุปกรณ์ ก็คือทำให้ iPhone ของเราดังขึ้น หากเราวาง iPhone ไว้แล้วจะไม่ได้วางตรงไหน กดตรงนี้มันจะทำให้ iPhone ของเราเสียงดังขึ้น อ่านข้อความจากภาพระยะไกลก็คือ Remote Camera นั่นเอง ปลุก คิว อาร์ Code สำหรับสแกนแอป Android อ่า เราจะมาพูดถึงการใช้งานกัน สำหรับ iPhone จำเป็นต้องโหลดแอปจากอ่า App Store ซะก่อน แอปที่ว่านี่ก็คืออ่าตัวนี้ Bluetooth บี ที Watch Search จากอ่า App Store ได้เลย Search ใน App Store ก็คือ บี ที ตัวใหญ่ slash แล้วก็เว้น แล้วก็ W A T C H บี ที Watch ลงแอปตัวนี้ไป หลังจากลงแอปแล้วก็ลองเชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธ เราจะเข้ามาส่วนหน้าจอของบลูทูธ หลังจากเปิดบลูทูธเนี่ยจะเจอ ชื่อของนาฬิกาเนี่ยเป็น พี จี ดี ทำการเชื่อมต่อ ก็จะ connect เรียบร้อยละ ที่นาฬิกาก็จะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้ ไม่ต้องกดอะไรมัน แต่ว่าแค่นี้ยังใช้งานแจ้งเตือนไม่ได้ เราเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จเนี่ย เราต้องมาเชื่อมต่อในแอปด้วย เลือกตรง Tap to add device เจอ พี จี ดี Connect เข้าไป ปาบเสร็จแล้ว พอ Connect ปุ๊บ ตกลงจับคู่ ตัวนาฬิกาเนี่ยจะทำการจะมีการแจ้งเตือนขึ้นแล้ว แจ้งการแจ้งเตือนที่เรายังไม่ได้อ่านเนี่ย ห้าการแจ้งเตือน จะสั่นอย่างเดียว แจ้งเตือนจาก App Store แจ้งเตือนจาก ไลน์ Shop อ่านภาษาไทยได้เห็นไหม อันนี้ก็คือเอ่อ เวลาที่เราอ่านแล้วเนี่ย ข้อความจะหายไป อ่านแล้วข้อความจะหายไป เราสามารถเลือกที่ จับภาพระยะไกลนี่คือฟังก์ชันของ เป็น remote camera หน้าคนถ่ายด้วย นี่ ถ้าเราเลือกเป็น พอเรากด remote camera แล้วเลือกเป็น iPhone กด มันก็จะทำการถ่ายรูปที่ iPhone แล้ว รัวแค่ไหนก็กดเข้าไป อืม เรียบร้อย ฟังก์ชันอื่นๆก็ไม่ต่างจาก Smartwatch รุ่นอื่นๆ ฟังก์ชันของการปลุก จับภาพระยะไกลก็คืออันเมื่อกี้อ่านข้อความค้นหาอุปกรณ์อ่ะลองดู เมื่อเรากดค้นหาอุปกรณ์ของฉัน นะ กดเริ่ม iPhone จะเสียงดัง หาเจอแน่นอนว่าอยู่ไหน อืม นี่คือการค้นหาอุปกรณ์ ส่วนอื่นๆก็ลองดูค่าติดตั้งมีอะไรบ้าง ตั้งค่าบลูทูธ นาฬิกา อ่า Organize Alert แอป แอปนี้คือไม่สามารถโหลดเพิ่มเติมได้นะ มีแค่ว่าให้เลือกถอนการติดตั้ง ไม่ต้องลองถอนนะครับ ถ้าถอนการติดตั้งเดี๋ยวจะต้องส่งกลับมาให้ผมทำ อันนี้คือเรื่องของเลือกภาษา ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็น Smartwatch เพียงไม่กี่รุ่นนะ ที่สามารถใช้งานกับ iPhone ได้ ใช้การแจ้งเตือนได้ การใช้งานตัวนี้กับ Android ก็ไม่แตกต่างกัน ก็คือต้องมีการลงแอปตัวเมื่อสักครู่นี้ ในมือถือ Android ด้วยก่อนจะใช้งาน ซึ่งก็คล้ายๆกัน สามารถลองใช้ ลองทำเองน่าจะได้เนาะ แต่ว่าถ้าต้องเกิดถ้าเกิดต้องการให้สาธิตการใช้งานกับ Android ด้วยเนี่ย เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปให้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง โอเค วันนี้ก็ สำหรับ S สามสิบหก ก็เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ